คลิปนี้คุณผู้ชมเราอยู่ที่ตลาดเปี่ยมศักดิ์ 99 นะครับ แถววัดลาดประดุกครับ วันนี้ผมมาพร้อมเงิน 100 บาทในช่วงของอร่อยร้อยเดียวนะครับ ปกติผมพาไปหลายร้านมาก โดยเฉพาะบุฟเฟ่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นี่ไปเยอะ แต่วันนี้ครับเรามาเจอร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่ ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
สวัสดีครับ ผมชื่อปั๊มครับ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแป๊ะยูบุฟเฟ่89 บาทครับ อันนี้เปิดทำการมาได้ 8 เดือนแล้วครับผม เพิ่งเริ่มเปิดนะครับผม ที่คิดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่89 บาทนี่คือผมเห็นจากก๋วยเตี๋ยวไก่มาเยอะแล้วครับผม แล้วพอดีมีคุณอาผมทำโรงงานเป็ดครับผม เขาได้ให้ปีกเป็ดผมมา ผมก็เลยมาคิดดูว่าเอ๊ะจะทำอะไรกันดี ก็คุยกันกับแฟน แฟนก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มีเยอะแล้วบุฟเฟ่เราลองทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่ดูไหมบวกกับผมก็มีสูตรจากคุณลุง สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยว เราก็เลยลองมาทำดู ก็ไปซื้อคอเป็ดเอ็นเป็ดเลือดเป็ดเนื้อเป็ดอะไรเงี้ยครับก็เลยมาลองทำดู ถึงเริ่มทำได้มา 8 เดือนนะครับผม ในชามก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่ที่ร้านผมจะมีปีกเป็ดนะครับผม มีเลือดเป็ดครับผม ลูกชิ้นเป็ดนะครับผม ตับเป็ดครับผมกึ๋นเป็ดนะครับผม คอเป็ดนะครับผม แล้วก็เอ็นเต้ครับผม แล้วก็เนื้อเป็ดใส่ให้ในชามครับผม วิธีการมาทานก็ผมสั่งเส้นที่ผมได้เลยครับ แล้วผมจะใส่เนื้อเป็ดให้ในชาม ลูกค้าก็ตักเครื่องได้หมดเลยครับ เติมได้ตลอด เติมเส้นก็ได้ครับผม เติมเครื่องก็ได้ หรืออิ่มเส้นจะทานเกาเหลาเล่นทานเครื่องเล่นก็ได้ครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแป๊ะยูบุฟเฟ่89 บาท อยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับผมนนทบุรีนะครับผม จุดสังเกตคืออยู่ในศูนย์การค้าเปี่ยมศักดิ์ 99 ครับผม เข้ามาจากหน้าปากทางประมาณสัก 4 กิโล อยู่ฝั่งขวาครับผม
คือร้านเนี่ยเขาจะเป็นร้านเล็กๆนะเขาเพิ่งเริ่มทำอ่ะก็เหมือนเพิ่งก่อร่างสร้างตัวนะครับ อาจจะประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจมาเมื่อก่อนเป็นร้านบ้านอำเภอนะเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังแล้ว ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ 89 บาทเนี่ยแบบผมเนี่ยเห็นไหม ก็สามารถทานได้กี่รอบก็ได้แล้วแต่เราถ้าเกิดกินเป็นเกาเหลามีข้าวเปล่าให้ฟรีด้วยนะโอ้เดี๋ยวของลองชิมน้ำซุปหน่อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันวัดกันที่น้ำซุปเลยนะนี่ เฮ้ยผมว่าโอเคนะน้ำซุปหวานหอมกลมกล่อม นะฮะแล้วก็เนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วปีกนะฮะ มีปีกมีส่วนต่างๆลูกชิ้นเป็ดอะไรเนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ยเนี่ยเอ็นเต้เนี่ยคุณผู้ชม เขาบอกว่ามันอร่อยมากเพราะว่ามันเป็นหลังเท้าเป็ดนะไม่ใช่หลังเป็ดนะ ผมว่าเจ้าเนี่ยจะหมดก่อน ง่ายๆคุณผู้ชม89 บาทกินไม่อั้นตัวเอ็นเต้อร่อยมากแล้วก็นี่ลูกชิ้นเป็ดนะ เขาใช้ลูกชิ้นเป็ดเลยไม่ใช่ลูกชิ้นหมูนะ ชอบตรงมีลูกชิ้นเป็ดมีเอ็นเต้ถ้าเกิดว่าผ่านมาก็แวะมากินแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปมอบแก๊สให้เขาเป็นกำลังใจจากเวิลด์แก๊สนะครับให้ค้าขายร่ำรวยแล้วก็มีแก๊สเอาไว้ใช้สักหนึ่งถังนะครับเดี๋ยวขอกินก่อน ที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับพี่
มีอะไรอีกบ้าง
ก็มีเป็นอาหารจานด่วนข้าวต้มปลาแล้วก็พวกกับข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับผม
สั่งได้
สั่งได้ครับพี่
และถ้าเกิดว่าไม่กินบุฟเฟ่ต์กินเป็นชามก็ได้
เป็นชามก็ได้ครับผม
50 บาท
ใช่ครับผม
50 บาทนะวันนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้มอบแก๊สบรรจุนะ8 กิโลกรัมนะครับผลิตจากเหล็กกล้าผ่านมาตรฐานมอก.แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับสามารถสั่งแก๊สได้ที่ร้านใกล้บ้านคุณเลยมอบให้ใช้1ถังนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
เอาไว้อุ่นกับข้าวเป็นกำลังใจให้แวะมากินกันเยอะๆนะครับ89 บาทอิ่มไม่อั้นวันนี้ขอบคุณมากครับ
พี่ขอบคุณมากเลยครับครับ
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 